สวัสดีครับ เข้าสู่เดือนเมษายนแล้ว เป็นช่วงที่ร้อนแรงจริงๆ ทั้งอุณหภูมิและคนติดไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ขอความร่วมมือทุกท่าน ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปข้างนอก เราจะได้ไม่ติดโรคนะครับ แล้วยังช่วยยับยั้งการแพร่เชื้อด้วย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย และประเทศไทยพ้นภัยไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเร็วนะครับ เดือนเมษายน ดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไร ผมเกตเทวาโหราเพื่อมวลชน มีคำตอบให้แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านอย่างเป็นทางการ ที่ได้รับการตอบรับที่ดีมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่น คนแล้ว ผมจะกลั่นกรองพิถีพิถันรักษาคุณภาพ มาตรฐานในการออกคำพยากรณ์ให้ทุกท่านนะครับ และมีหลายท่านที่มาตรวจดวงชะตากับผม โดยบอกว่าไปดูคลิปใน YouTube ของท่านอื่น แล้วก็อยากจะดูดวง พอโอนเงินไปก็ไม่ดูให้นะครับ เชิดเงินหนีไปเลย หรือว่าหลอกลวงนั่นเอง และบางคนก็บอกว่าได้ดู แต่ก็พูดคนละแบบที่ดูใน YouTube นะครับ เรียกได้ว่าเจอการหลอกลวงหลายรูปแบบในโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยสาเหตุนี้ผมจึงต้องแนะนำตัวเองให้ทุกท่านได้รู้จัก ว่าผมเป็นใครมาจากไหน เพราะเราเป็นคนมีการศึกษา มีครูบาอาจารย์ที่ดี ถึงได้บอกว่าจบจากมหาลัยมหิดลนะครับ และไปเรียนต่อที่สถาบันพยากรศาสตร์และโหรฟันธงนั่นเอง และยังเป็นหนึ่งใน หกสิบ อรหันต์ศิษย์โหรฟันธง ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในโครงการนี้อยู่นะครับ และมีประสบการณ์ดูดวงมากกว่า เจ็ด ปี ที่บอกเพื่อให้รู้ว่าผมมีความตั้งใจจริง หวังดีไม่ได้มาหลอกลวง มีความน่าเชื่อถือ มีตัวตนจริงๆ โหราศาสตร์เป็นเรื่องของความเชื่อ ผมจึงต้องทำให้ทุกท่านเชื่อมั่นหรือชัดมี และดูจากคอมเมนต์ ก็เห็นว่ามีคอมเมนต์ว่าแม่นยำตรงค่ะ เกิดขึ้นจริงครับ หลายๆคนเลย หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจแล้วนะครับ ว่าทำไมผมถึงได้ต้องอธิบายแบบนี้ อ่า และที่ผ่านมาก็มีหลายท่านให้ผมเป็นที่ปรึกษาดูดวง ซึ่งผมก็ยินดี แต่อาจจะไม่ทราบขั้นตอนการดูดวง ผมจึงขอเรียนให้ทราบในตรงนี้ว่าดูดวงกับผมนั้นแม่นยำแสนง่ายนะครับ เพียงทักไลน์มานะครับ และบอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจน และโอนจองเมื่อถึงเวลาก็โอนมา โดยมีค่าครูอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
Okay.
อ่า ผมจะใช้ทั้งวิชาความรู้ใช้พลัง ใช้ความคิดใช้จินตนาการประสบการณ์ หาแนวทางแก้ไขให้ด้วยครับ และยังรับออกอีเวนต์ทั่วไทยและทั่วโลก เพราะมีคนที่รับชมและติดต่อดูดวงจากทั้งในประเทศและต่างประเทศเยอะมากครับ แล้วท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ลัคนาอะไร และเฉพาะคนที่ไม่รู้เท่านั้นนะครับ แจ้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด จังหวัดเกิดที่ชัดเจน เช่นเกิด ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบโมงสามสิบหกนาที จังหวัดพะเยา อ่า ไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และบอกด้วยว่ากดติดตามสั่นกระดิ่งและแชร์ให้แล้ว ผมจะบอกลัคนาให้ฟรี เพื่อจะได้ดูคลิปลัคนาที่ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ แต่ถ้าผมติดคิวก็รอหน่อยนะครับ ผมสัญญาว่าจะบอกลัคนาให้ทุกคนครับ และเมื่อเข้าใจตรงกันแล้ว ก็ไปรับฟังคำพยากรณ์กันได้เลยครับ และนี่คือดวงดาวเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ของคนที่เกิดราศีพฤษภครับ หรือคนที่ผมผูกดวงหรือนักพยากรณ์ท่านอื่น ผูกดวงแล้วบอกว่าอยู่ลัคนาพฤษภ ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเดือนเมษายนเป็นเดือนที่เปลี่ยนแปลงแล้วจะพบกับความสำเร็จครับผม อ่า พูดอย่างนี้แล้วชัดเจนเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูดาวศุกร์ดาวประจำตัวก่อนนะ เพราะคนราศีพฤษภมีดาวศุกร์ดาวเป็นดาวประจำตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้คนราศีพฤษภเป็นคนที่เขาเรียกว่าอารมณ์ศิลปินนี่ Art of Love Art of Life เป็นราศีที่หาเงินเก่งมาก หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง นิสัยกวนๆนิดนึง นี่เป็นไงลองดูครับว่าเป็นกันหรือเปล่านะครับ และยิ่งช่วงนี้นะ เดือนเมษาเนี่ยดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีทั้งเดือนเลยเนี่ยแสดงว่าเป็นเดือนที่จะเริ่มเขาเรียกสร้างความมั่นคง มั่งคั่งให้ตัวเองนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเดือนที่เราอ่ะจะเริ่มหยิบจับทำอะไรเนี่ยเริ่มเห็นเริ่มมีแววนะครับที่จะประสบความสำเร็จ แต่แน่นอนดาวศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นดาวตัวเราแล้วนะ ก็ยังมาจากภพอริด้วย เพราะฉะนั้นอริกุมรักนะครับ ก็ต้องมีอุปสรรคอะไรกันบ้างนะ ไม่ใช่ว่ามันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เพราะฉะนั้นถ้าเจออุปสรรคนิดๆหน่อยๆไม่ต้องเป็นกังวล ลุยต่อทำต่อ มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ เป็นช่วงที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราเองนะครับ ตรงจุดนี้ อืม ทั้งเดือนเลยนะ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวแห่งความรักด้วยนะ ผมดูแล้วความรักความรักอะไรก็ค่อนข้างอยู่ในมุมที่ดีด้วยนะครับ ตรงจุดนี้ อืม ต่อมาครับเรื่องการเงินครับ อ่า เรื่องการเงินแน่นอนครับ ยังมีดาวราหูค้นทรัพย์อยู่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ค้นแล้วค้นแบบไหน อ่า ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวันที่สองเมษาไปแล้วเนี่ย ถึงวันที่สิบแปดเนี่ยนะ ดาวการเงินอยู่ในภพลาภะนะครับ ก็แปลว่าเออยังหมุนได้อยู่นะ ยังมีเกณฑ์ที่จะมีรายด้งรายได้อะไรจากตรงนั้นตรงนี้เข้ามาหรือเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้นะครับ แต่หลังวันที่ สิบเก้า เมษายนไปแล้วถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ การเงินเป็นวินาศนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังครับ จัดระเบียบรัดเข็มขัด ไม่ใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อแล้วนะ เดี๋ยวจะมีรายจ่ายเยอะครับ นะ อันนี้บอกไว้เลย แล้วดาวอาทิตย์อีกครับ ยกเข้าสู่ราศีเมษครับ ในวันที่ สิบสาม เมษาเหมือนกัน ไล่กันมาเลย เห็นไหมละอาทิตย์มารอก่อนแล้ว แล้วก็ สิบเก้า ดาวพุธก็ย้ายมานะ ดาวอาทิตย์เนี่ยครับ มาจากภพ พันธุครับ เห็นไหมพันธุวินาศร่วมดาวการเงินเนี่ยนะ ก็ระวังครับจะมีรายจ่ายอันเกิดเหตุจาก อ่า เรื่องบ้านเรื่องรถอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็จะเอารถไปซ่อม อ่า หรือบ้านมัน ไฟมันดับ ไฟมีปัญหา เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือโครงสร้างหลังคงหลังคารั่วอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ อ่า หรือคนที่บ้านเจ็บป่วยก็ต้องไปดูแลรักษาก็มีรายจ่ายอะไรแบบนี้นะ เพราะนั้นก็หลังวันที่สามเมษายนไปแล้วก็ดูแลเรื่องรายจ่ายกับคนในครอบครัวด้วยนะครับ แต่ในจุดที่ดีล่ะ เออ อย่าลืมสิครับ เรายังมีดาว เสาร์ครับ มาเป็นเกษตรในภพสุภะร่วมกับดาวพฤหัสดาวอังคาร นี่ ดาวอังคารก่อนเลยนะ มาจากภพ ปัตตนิครับ ปัตตนิสุภะ โอ้โห นี่รอมาแสนนานเลยก็ว่าได้นะครับ อยู่ในภพสุภะแล้ว โอ้โห นี่แสดงว่าตัวเราก็ดีหรือแฟนเราก็ดีนะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะ ร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ต้องมีปากเสียง มีทะเลาะ มีปัญหากันก่อนที่จะสำเร็จนะครับ อันนี้ชัดเจนเลย อืม นิดๆหน่อยๆ บางทีมันเหมือนเขาเรียกว่า ติเพื่อก่ออะ ต่างคนต่างมีความคิดเห็นแต่ก็คือไปในแนวทางเดียวกันแหละ สุดท้ายก็จะจบอย่างสวยงามนะครับ ตรงนี้ แล้วต่อมาครับ ดาวพฤหัสก็อยู่ในภพสุภะครับ มันจะภพลาภะด้วย มรณะด้วย เห็นไหม แสดงว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนแก้ปัญหาต่างประเทศ ติดต่อ โอ้โห นำมาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ดวงนี้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะ อ่า แต่เปลี่ยนแปลงที่นี่ก็หมายถึงว่าเราจะต้องเปลี่ยนมุมมอง ความคิดจิตวิญญาณครับ อ่า แล้วจะประสบความสำเร็จ นี่ที่ผมเห็นนะ ชัดเจน เพราะฉะนั้นราศีนี้เป็นราศีที่เปลี่ยนในแง่ จิตใจความคิดจิตวิญญาณเนี่ย แล้วเสร็จแล้วมันจะส่งผลเรื่องการกระทำ การกระทำนั้นจะน้อมนำไปสู่ความสำเร็จครับผม นะ อันนี้บอกได้เลย เพราะนั้นบอกก่อนเลยนะ ถ้าใครอยู่ราศีพฤษภ แล้วยังทำอะไรเหมือนเดิม ย่ำอยู่กับที่เนี่ย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงโลกเขาไปถึงไหนแล้วเนี่ย มีโอกาสโดน เขาเรียกว่าเช็คบินได้นะครับ ก็คือจบเจ๊ง หรือ หรือบางคนบอกเลย เอ้ย ทำไมตกงานช่วงนี้ นี่แหละครับ เขาต้องการให้คุณไปทำสิ่งใหม่ไง ก็เลยได้ ได้จบ แล้วเสร็จแล้วก็จะได้เริ่มใหม่ และสุดท้ายก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จ โอเค มันอาจจะไม่ได้เร็ว เพราะว่าเป็นดาวเสาร์ ต้องใช้เวลานานนิดนึง ก็ทำไปเถอะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ย บอกได้เลยว่า จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ ขอให้เข้าใจตรงกัน เนาะ ตรงจุดนี้ เสร็จแล้วดาวเกตเนี่ยครับยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบสอง เมษายนเนี่ยเห็นไหมดาวเกตก็ร่วมกับดาวพุธกับดาวอาทิตย์ดาวมฤตยูอะไรอีกนะ เนี่ยก็แปลว่าเออที่บ้านเรานี่อาจจะได้พระใหม่เข้ามาก็ได้มาแบบ เอ๊ะมาได้ไงใครให้มาเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองอยู่แหละนะ การเงินถ้ามีปัญหายังไงก็ลองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เขาเอ้ยหรือสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยอาจจะทำให้ทรัพย์สินเนี่ยกลับคืนมาได้หรือได้คืนมาบางส่วนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ ในเรื่องของบุตรหลานบริวารครับ แน่นอนครับก็คือดาวพุธ ดาวพุธเป็นลาภะตั้งแต่วันที่สองเมษายนถึงสิบแปดเมษายนเออนี่ลูกหลานบริวารอยู่ในเกณฑ์ดีให้โชคให้ลาภช่วยเหลือเกื้อกูลทำงานประสบความสำเร็จแต่หลังจากวันที่สิบเก้าไปแล้วนะครับก็ต้องระวังนะครับเรื่องบริวารอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะออกหรือเขาอาจจะหยุดเพราะโควิดนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาทำใหม่นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวสั้นๆเดี๋ยวก็ ย้ายแล้วนะครับสิ้นเดือนก็ย้ายอีกทีหนึ่ง ส่วนดาวการงานที่ผมเห็นเนี่ย เรื่องงานเนี่ยก็บอกเลยนะว่าบางคนก็อาจจะต้องเปลี่ยนงานบางคนก็ต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานอะไรใหม่ๆก็ได้เหมือนกัน นะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอคนราศีพฤษภเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนว ไอ ที ออนไลน์ ดูหลังบ้านดู infrastructure อะไรแบบนี้นะโอ้เยอะเหมือนกันนะ หรือบางคนก็ทำด้านการเงินไปเลยครับปล่อยเงินอะไรแบบนี้นะ หรือเป็นดารงดาราได้หมดเลยนะหรือทำพวกออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยีเนี่ยรุ่งมากขึ้นมากบอกได้เลยและยิ่งช่วงนี้เดินทางไปไหนไม่ค่อยได้นะเรามาเน้นพวก ทางออนไลน์กันนะโอ้โหรับรอง ยอดมาครับเขาเรียกพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามัน ช่วยได้จริงๆนะทำเลยนะครับรับรองมาแน่เปลี่ยนแนวความคิดอีกนิดนึงนะใครตกงานไม่ต้องกลัวมันคือจุดที่เราไปเริ่มต้นใหม่ ทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราชอบ ยิ่งฝากไว้เลยคนราศีพฤษภเนี่ย ดาวการงานคือดาวราหูเนี่ยลองมาทำ YouTube สิครับ อย่าเอาแต่มาดูมาฟังอย่างเดียวครับเริ่มทำเองได้ด้วยเพราะผมก็ไปดูคลิปคนอื่นนะ บางคนก็เป็นบ้านๆบางคนก็อัดคลิปภาษาท้องถิ่น แล้วก็ทำอะไรที่มันง่ายๆสรุป Google AdSense ส่งมาแล้วครับได้พินนะครับมีรายได้แล้วครับโอ้โห ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ มันทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ครับเราวางแผนทำตั้งแต่ตอนนี้เผื่อจุดจุดหนึ่งเราต้องเปลี่ยนต้องออกมาจริงๆเนี่ยเราก็มีรายได้รองรับทันทีไม่ต้องรอให้เขามาเปลี่ยนเราก่อนแล้วเราค่อยทำอันนั้นมันจะไม่ทันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยว่าอย่าเป็นแต่ผู้มานั่งชม YouTube เราทำเองได้เลยมีช่องของเราเองแล้วก็ไปลงเฟซลง Instagram ลงสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียทุกอย่างทุกแขนงทำหมดเลยราศีพฤษภประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับอันนี้ผมเรียกว่าเกต เทวาการันตีเลยครับนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับผม ต่อมาครับผมอ่าช่วงนี้นะถ้าใคร ฝากไว้นะเพราะว่ามีบางคนอยากดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวานะครับก็ ไม่ยากครับ แอดไลน์มาครับ จี ไอ เอ ที หกห้า ครับแล้วก็โอนค่าครูเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมบอกได้เลยนะถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วดูดวงกับผมนะ นอกจากจะได้ดูดวงแล้วคุณจะได้สีผึ้งด้วยสีผึ้งนี่เป็นสีผึ้งเขาเรียกว่า โอ้โห มหานาคราชขุนแผนเรียกว่าเจรจาการเงินการงานและความรักเนี่ยทาปากออกไปนะโอ้โห ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนผมให้ฟรีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูเสร็จแล้วก็ส่งที่อยู่มาก็ส่งให้ฟรีนะครับก็บอกวันเดือนปีเกิดผมด้วยนะเช่นวันที่สิบแปด สิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลาเกิด สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีอะไรอย่างนี้นะครับจังหวัดที่เกิดก็ จังหวัดกระบี่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็โทรมานะแล้วก็ดูดวงกันแต่ถ้าเกิดโอนแล้วไม่ดูเนี่ยคนที่เขา มาที่หลังแล้วเขาโอนก่อนในเวลาเดียวกันต้องให้คนนั้นดูก่อนนะครับแล้วของท่านก็เลื่อนเลื่อนไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแต่ช่วงสุดท้ายครับผมได้อัญเชิญพระเศรษฐีนวโกฏนะครับเศรษฐีสมัยพุทธกาลทั้งเก้าท่านเลยนะครับเรียกว่าร่ำรวยโคตรๆเลยนะครับ มามาส่งท่านนะครับว่าใครที่กดติดตาม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งแชร์ให้ผมนะครับขอให้รวยรวยรวยครับมีเงินมีทองใช้จ่ายเสมอไปเศรษฐกิจไวรัสโควิดอะไรเข้ามาเราก็ยังผ่านได้ครับนะอันนี้ผมฝากไว้เลยนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยนะครับแล้วฟังคลิปผมต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ